ปุ่มโหมดใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูปุ่มโหมดกันดีกว่านะเพื่อนๆน็อตนะครับหมุนออกนะครับ เป็นหัว หกเหลี่ยมนะครับ แกะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อน แกะออกมาเห็นแบบนี้ ทีนี้ไอ้สวิตช์โหมดตรงนี้มันทำงานไม่ได้สวิตช์โหมดอยู่นี่ นี่แถวๆนี้ เขี่ยมันซะหน่อย ก็คือโหมดสวิตช์ไม่ทำงานลูกค้าอยากจะให้เปลี่ยนสวิตช์โหมดเปลี่ยนได้ โอ้โหทำเป็นบอร์ดเป็นบอร์ดเลยอันนี้ไมโครโฟนนะเนี่ยไมโครโฟน อันนี้ก็ หลุดแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยขยับนิดหน่อยหลุดแล้ว นี่คือส่วนของการหลุดนะครับเนี่ย เขาแกะออกมานะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนสวิตช์โหมดนะไปดูสวิตช์โหมดหน้าตาของสวิตช์ที่กดปุ่มโหมดกันนะครับมันจะเป็นยังไงนะเพื่อนนะ หมุนน็อตไหนวะเนี่ย1 2สวิตช์ที่ น็อตที่ volume นี้ด้วยนะครับมันก็จะพลิกด้านขึ้นมาได้นะครับ หน้าตาสวิตช์เป็นยาวๆแบบนี้นะเพื่อนตัวมันจะยาวหน่อยนะครับ แล้วก็มันก็มีสนิมกินตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับเพื่อน สนิมกินน้ำเข้า เห็นไหม นะครับมีสนิมกินด้วย หน้ามิกแบบนี้สนิมมันกินนะ เพราะว่ามันตั้งฉากขึ้นมา90องศาเลยเวลาวางอะไรเข้าไปในน้ำจะซึมเข้ามาตรงนี้ นะครับก็พอดีมันก็ซึมเข้ามาตรงสวิตช์นี้ด้วยตรงโหมดเนี่ยสวิตช์ตรงนี้ จะต้องทำการเปลี่ยนออกนะครับเพื่อนๆครับอาการมีแค่นี้แต่สุดท้ายได้เวลาทำเห็นสนิมมันก็ต้องเอาสนิมออกด้วยเนี่ยตรงนี้ เป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้นะครับสวิตช์นะครับสวิตช์ ตัวนี้ก็จะเป็นไมโครสวิตช์ ที่มีความยาวแบบนี้ ไอ้ความยาวของไอ้ตัวนี้เขาเรียกเป็นมิลนะครับเวลาเราไปซื้อสวิตช์พวกนี้ก็ถือตัวอย่างไป วัดความยาวตรงนี้ตรงปุ่มกดที่เป็นพลาสติกยาวๆยื่นออกมาเนี่ย ตอนนี้เขาจะวัดมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรเราก็บอกเข้าไป นะครับนี่ตัวเดิม นี่ครับ ถ้าเอาตัวอย่างไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่เอาตัวอย่างไปวัดความยาวตัวนี้ไปไมโครสวิตช์ความยาวกี่มิลก็ว่าไป นะครับ มันจะมี 0.5 มิล 1 มิล 2 มิล 3 มิล 10 มิลอะไรก็ว่ากันไปนะเพื่อนนะตามความยาวของตัวนี้แหละแล้วเพื่อนก็จะได้มาแล้วเขาก็ถามว่ามีกี่ขา แบบนี้ก็เป็นแบบ4ขา นะครับก็เป็นแบบนี้ บางคนก็บอกว่าโอ้โหถือตัวอย่างไปก็จบแล้วไม่ต้องมาบอกว่าเป็นมิลเป็นอะไรหรอกรู้เรื่องโอ้ถ้าเกิดว่ามันหักครับ <laughs> เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องสั่งแบบนี้ ช่าง Electronic มันต้องรู้เกี่ยวกับอะไรพวกนี้บ้างนะครับรู้บ้าง ช่าง Electronic มันต้องรู้หลายอย่างอยู่นะ <laughs> นะครับอะไรแต่ละตัวอะไรพวกนี้มันพอที่จะรู้ได้ก็รู้แต่เราไม่จำเป็นต้องไปรู้หรอกว่าบริษัทอะไรผลิตมาเนี่ยก็คงจะไม่จำเป็นแล้วผลิตจากปีไหนก็คงจะไม่ได้สำคัญอะไร เอาเป็นว่าเราจะไปซื้อไอ้ตัวนี้มาบอกความยาวมิลบอกขาโอเคนะเพื่อนนะ <laughs> รู้แค่นี้ก็ทำงานได้แล้ว <laughs> ไม่จำเป็นหรอกนะครับว่าจะต้องเป็นว่าเรือดำน้ำจะมีเครื่องไม่มีนะไม่เป็นไรนี่เห็นไหมพูดการเมืองอยู่แล้วสอดแทรกการเมืองอยู่แล้วเนี่ย <laughs> จะไม่ให้สอดแทรกได้ยังไงก็การเมืองมายุ่งกับช่างเหมือนกันเนี่ย ค่าครองชีพอะไรต่างๆมันขึ้นอยู่กับการเมืองนั้นเพื่อน <laughs> มันขึ้นอยู่กับการเมือง ถ้าการเมืองมันไม่ยุ่งกับเรามันก็โอเคนะ การเมืองมันอนุมัติเงินมาให้ช่างด้วยก็ดีนะแต่นี้มันไม่อนุมัติเงินไม่ช่างนะช่างหากินแล้วก็เสียภาษีนี่มันก็ต้องเกี่ยวกับการเมืองเหมือนกันเนี่ย เกี่ยวอยู่กับวันยังค่ำเลยครับ <laughs> เล่นในงานนะ จะให้ช่าง Electronic นี่มาคุยเฉพาะการซ่อมอย่างเดียวไม่สอดแทรกการเมืองมันต้องทำสิเพราะผมคนเสื้อแดงนะผมบอกให้ แต่ก่อนหน้านั้น <laughs> เผายางเผาหอดกระติกน้ำอยู่วังพี่น้องก็ขึ้นโรงพัก3 มื้อซ้อนครับไปให้การ พูดมาจุดไฟได้ยังไง สวิตช์เปลี่ยนออก2ตัวนะครับเพราะว่ามันเป็นสนิมถึงมันจะไม่เสียแต่ว่าสุดท้ายแล้วสนิมก็จะกัดกินนะครับ ในทีนี้ก็จะเอาทินเนอร์ สำลีชุบทินเนอร์แล้วก็ล้างสนิมพวกนี้ออกแล้วก็ประกอบเข้าไป ก็มาลองกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ต้องล้างออกด้วยเดี๋ยวสนิมมันจะลุกลามไปกัดขาอุปกรณ์พวกนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเช็ดมันออกหน่อยก็มันอาจจะกัดต่อไปได้อยู่เพราะมันเกิดสนิมแล้วแต่มันก็จะช้าหน่อยหนึ่งนะเพื่อนนะ มันจะช้าลงนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าโอ้โหไม่เอาออกเลยอาทิตย์หน้าพังมาอีกแล้วนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะไอ้สนิมเนี่ยนะครับเดี๋ยวเช็ดออกนะ แล้วทีนี้ก็ลองเครื่องนะครับ จะดังให้ผมไหม และทีนี้ก็ลองเครื่องนะครับเพื่อนลองเครื่อง สัญญาณเข้ามาก็มันจะดังไหมก็ ดังได้เอฟเฟกต์มันออกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอฟเฟกต์ดังดีนะเนี่ย ตัวนี้ก็คือ music จากเครื่องเล่น MP3 มันสำคัญตรงปุ่มโหมดมันนี่แหละมันกดไม่ไปนี่ครับแล้วตัวนี้ก็เข้าสนิมด้วยก็ตามเปลี่ยนสวิตช์โหมดตัวนี้แล้วก็ตามด้วย next เนี่ยครับ นี่สวิตช์ก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ ถ้าของใครมีปัญหากดไม่ได้ลองดูนะเพื่อนนะลองดูครับ สวิตช์จะยาวๆแบบนี้แหละนะ ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับสำหรับตู้นี้หน้ามิกเขาจะ ตั้งตรงขึ้นมาแบบนี้เวลาเอาแก้วน้ำแก้วอะไรมาตั้งส่วนมากก็จะมาตั้งไว้ประมาณแบบนี้นะ ดื่มเบียร์กันเย็นๆแล้วตั้งปุ๊บน้ำก็ไหลลงไปตรงนี้นะครับความชื้นนะครับ บางเครื่องก็ไหลลงไปในนี้นะครับเพื่อนครับมันก็จะเกิดความเสียหายในส่วนนี้แต่ในส่วนนี้มันไม่ค่อยเข้าไปนะตัวนี้รับฝุ่นด้วยนะครับพวกนี้นะครับรับฝุ่นด้วย เพื่อนดูด้วย HotRock นะครับเครื่องนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะช่างวิทย์ เลิงนกทาก็ทำการซ่อมแซมแล้วก็สอดแทรกเข้าไปด้วยนะครับ <laughs> นะครับมันเป็นอย่างนั้นสอดแทรกเพื่ออะไรครับประสบการณ์ชีวิตมันมีมานานนะเพื่อน40กว่าปี อายุที่เกิดมารู้เยอะแยะนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่เพียงแต่ผมเป็นช่างนะผมยังเป็นเจ้าของร้านนะเพราะว่าจะเป็นเจ้าของร้านมันเป็นผู้บริหารร้านด้วยถ้ารู้แต่เฉพาะเรื่องช่างไม่มีความรู้อะไรรอบตัวเข้ามาเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นคนนอนนามันจะเปิดร้านซ่อมไม่ได้ร้านก็คงจะเจ๊งไปนานแล้วผมก็เลยต้องสอดแทรกเผื่อใครอยากจะยกระดับตัวเองจากการเป็นช่างเป็นลูกน้องขึ้นมาเป็นระดับอาชีพของตนเองก็สามารถที่ทำได้ก็คือการยกระดับอาชีพของเรานะครับนะให้มัน ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ บางคนบอกว่าผมยกไม่ได้แล้วช่างวิทย์ผมเป็นช่างก่อสร้างช่างก่อสร้างก็สามารถที่จะยกระดับขึ้นไปเป็นผู้รับเหมาได้อะไรพวกนั้นนะครับเป็นช่างในร้านซ่อมก็ออกมาก็เปิดกิจการตัวเองได้ร้านซ่อมรถอะไรพวกนั้นก็ทำเขาก็ทำกันเยอะแยะคือยกระดับตัวเองการทำงานมีอยู่2อย่างใหญ่ๆนะแบ่งออกเป็น2อย่างใหญ่ๆยังไม่ปลีกย่อยก็คือ ทำงานเพื่อชีวิตทำงานเพื่อชีวิตก็คือทำงานไปได้เงินมาใช้ชีวิต สนุกสนานเฮฮามีชีวิตอยู่ดีมีสุขต่อมาก็คือมีชีวิตเพื่อทำงานไม่ต้องทำอะไรแล้วครับทำแต่งานงงงงงงงตั้งแต่ตื่นเช้าจนถึงค่ำมืดทำงงงงงงงอันนั้นก็มีชีวิตเพื่อทำงานก็เหมือนกับ กินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกินแหละเพื่อนเลยโอเคครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ